มึง
ไปเลยโนส
การที่มึงกินข้าว
อะไรวะเนี่ย
ก็ไม่ทำ
มากูกำลังจะไปละ
ถ้ามึงไม่ทำ
อย่าพึ่งนะเว้ย
เอากูไปเหยียบ
อย่าพึ่งนะเว้ยกูกำลังขับรถไปเว้ย
ที่ไม่เคยบอกขอแค่มันไม่ใช่รถถังก็พอ
ถ้ามึงทำ ไปเหยียบ
เฮ้ยรถถังคุยอะไร
เนมปรับให้เอารถทุกอย่างได้
กูแบบ
แบบเอาเอบาร์มาได้เออหยอก
แต่ว่าไอ้กัมพูชามันอยู่ไหนกัน
แต่ว่าไอ้เกมบุญเมีย
เออพวกแคนโบเดีย
เดี๋ยวกูจะถ้ามึงไม่ทำนาเดี๋ยวกูฆ่ามึงเลี้ยงเลย
น่ะกูมาแล้วตรงทุ่งนามึงอะ
คนโตโต้เลี้ยวแยกหน้าเลี้ยวแยกหน้า
เฮ้ยรถ เอาของ
รถส่ง
เอาของมา
นี้คน
คนมาด้วยเว้ย
ให้เอาของมาให้เอาของมาให้เอาของมาให้
เออ เออเอาของมาให้
เฮ้ย
กูอยู่ที่ทุ่งนา หยุดหยุด ไอ้จวยตะนุยกุลขแม
เฮ้ยเฮ้ยเราพวกเขมรแดงเรามีนี่ให้นายเอา เรามีรถทั้งคันให้กับไอ้เนี้ยไอ้สิ่งเนี้ยแป๊บหนึ่ง เนี่ยกับสิ่งเนี้ยนายเอาเปล่า
โอ้เอา เออ
เออ
มึงกลับ
นี่
กู
ไปทำนา
สิ่งนี้ด้วย
เอาตัวมึงด้วยกูเอาตัวมึงด้วยมาทำนาด้วยเอามึงมาทำนาด้วย
ต่อเลย
แต่กับสิ่งเนี้ยมึงเอาไว้มึงเอาไว้เนี่ยมึงเอาไว้
กูขู่มึงเว้ย กูเอาอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยแต่มึงเอาไปทำนาก่อน
เออ เฮียโคตร
โคโตโต้โคโตโต้ โคโตโต้ โคโตโต้โคโตโต้
เฮ้ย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 
เอาเลยเอาเลย อืม
โอ้ยกูตาย
พ่อหน่อย
ใจเครื่องยิงลูกระเบิดเครื่องยิงลูกระเบิดไม่ได้คอย
เฮ้ยดึงกูหน่อย
กูดึงคน กูดึงทุกคนมาเลย
คอย คอย
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ย มึงหาก่อกบฏนะเว้ยไม่งั้นกูเอาเอบอมยิงมึงตายแน่ เนี่ยกูจะบอกนะเว้ยเนี่ยคือบ้านพวกมึงเนี่ยบ้านเนี่ย เนี่ยบ้านมึงเนี่ยมึงต้องนอนให้ได้ด้วย
เอาไป
คิดว่ากูเป็นลูก
ออโต้เดี๋ยวเราให้ของพวกนี้ก่อนดีกว่า เอาไปเลย เอาไปเลย ติดรถให้ละ
โอเค
เย
เยี่ยม้มาก เอามึงหาไปไหนเอ้ยมึงหายังไงอ่ะมึงเอาไปสั่นรถกู
เยี่ยมมาก เฮ้ยนิก้าไอ้สัสอ๋อโอเค
คน
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้คำสั่งของกูนะมึงอ่ะกลับไปทำนารัวต่อ
ไม่ใช่สิเอาใหม่เอาใหม่
ไม่งั้นกูเอาที90 ยิงตายแน่
เฮ้ยอย่าเล่นตุกติกเว้ยอย่าเล่นตุกติก
เอา เอาดำน้ำเฉยเลยเอา ว่ายน้ำเลย
ไหนกูไปด้วยดิโอ้ย
โอ้โห
<laughs>
อย่าเล่นตุกติกเว้ยอย่าเล่นตุกติก
เอายิง
เฮ้ยมึงทำอะไรเฮ้ย
เหยียบแม่งเลย
คิดว่าคนพวกนี้จะยอมตกได้คนไทยเหรอ
แน่นอน
กูไม่สน กูไม่สน
เพราะว่าพวกคุณสามารถยึดกัมพูเจียได้ตั้งแต่ปี
ทำอยู่ทำ
1975
เฮ้ยเนมมีคนหนี หรือเปล่า
ถ้ามึงหนีนะกูจะเอาสุดไล่แตงมึงเลย
โอ้โห
<laughs>
ชูด
ไอ้คาราบาวไอ้เหี้ย
เออ
มันหายไปไหนกันวะ
มันใช้แรงงานมึงอะมันเป็นเหลี่ยมเว้ย
ลองยิงดิ เฮ้ยมันหายกันไปหมดแล้ว
กูตายแล้ว
<laughs> โดนมึงยิงหมดแล้วเนม
กูตาย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูไปเล่นคอมมิวนิสต์จีนกับก๊กมินตั๋งละ
ไม่เอาแกบูเจียนี่แหละแกบูเจีย
เฮ้ยมึงไม่วาร์ปมันมาวะ
คือ
ต้องแบบปั่นๆไว้ไอ้เหี้ย ทำไมกูชิปฟรีแล้วมันฟรีใครไม่ได้วะ
โอ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรกูไอ้สัส ดีมาก
ตุยกูมันตุย
เยี่ยมมาก เหี้ยนิก้าไอ้สัส
กัมพูเจียดีกว่า
เฮ้ยมึงมองอะไรพวกดำนาดิ
ทำต่อทำต่อ ทำต่อทำ คุณเราอย่าฝ่าฝืนเว้ยคุณฉลามเราอย่าฝ่าฝืนไม่งั้นเรา จะกลายเป็นติ๊กเกติ๊กเก
อะไรอ่ะ ปืนอ่ะ
เราอยากเป็นเต็งเกย์
รู้ด้วยว่ามีอะไรอ่ะ
ปลูก แบบรวดเร็วเว้ยเพราะแม่งพื้นที่กว้างเลย
เฮ้
ไปฝั่งนู้นให้
อาดีเดี๋ยวกูถ้ามึงเก็บ ข้าวหมดปุ๊บเดี๋ยวกูจะให้ข้าวมึงแดก
ทำไมไม่สมกับหน้าที่เลยวะที่ทำกันฮะ ไม่สมกับบทบาทที่พวกเองทำ
ฮะ
ไอ้พวกคำแบะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ
โอเคโอเคโอเค
ขอโทษครับพี่
กูกลับไปที่สุดดีกว่า
ซูด ซูดไอ้นี่น่ากลัว
โอ้ย ก่อน เดี๋ยวกูไปเติม95เต็มถังก่อน
โอเค
มึงปักมึงดูแล เฮ้ยไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนีอะไรหนีอะไร
อุ้ม ตายแล้วหนึ่ง
โอเคยังอยู่ใช่ไหมโอเค
กูว่าดีๆเลยไอ้เหี้ยเราจะได้เล่น
ชอบชอบไอเดียไอเด
เราจะเล่น
ไม่ยังปั่นนะ
มดึงมาดิไอเดมดึงมาดิ
โอเคขึ้นมาได้กูมีของจะให้มึงนี่ก็คือข้าวหนึ่งเมล็ด
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยรถกูจะคว่ำ
กับองุ่น องุ่นหนึ่งอัน
กูขอดีๆไหลอ่ะกูอยากเล่นดีๆเลย
อ๋อ ไอเนมดึงไป
ดึงทำไม
ผมอยากฝึก
ดึง
แป๊บนึงกู
ด้วยครับ
ทำไม
มัน
น้องเดินมาเองดิเขากำลังฝึกกันเลย
ผมอยากฝึกด้วยครับ
ไม่รู้อะว่าอยู่ตรงไหนอะผมไอ้นี่ผม
น้องเดินไปเองดิ
อยู่ลานในน้อง
เพิ่งกลับมา
โอ้ยฝึกกัน
ลานในลานใน
ไอ้ลานฝึกประชาชนน่ะพี่
เลย
น้องน้องตั้งชื่อแบบพันเอกงี้
มึงมาละกัดสมุนไอ้เหี้ยกัปตันทำน้อยไอ้หำ
น้องน้องยศอะไรเอา
เต็ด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 
โอ้ย เฮ้ยมันบุกไอ้พวกมักกันมันบุกเราแล้วเนมไอ้พวกมักกันมันบุกเรา
เราต้องโจมตีมันกลับแล้วเว้ย
เนมพวกมักกันมันบุกมาแล้ว
ปา โอ้โห เราต้องใช้ไม้แข็งเลย
ไอ้พวกมักกันมันบุกมา
มึงอยากให้กูต้องเล่น 90เลยกัมพูเชีย 90
ยังไม่มีเลยสมัยนั้น
เอามาเหอะล่ะ
91เอามาขู่พวกมึงนี่แหละ
แล้วทำไมกูต้องใช้สีดำ
ต่อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
อะไรอะไรอะไร
ให้ผมขึ้นให้ผม ขึ้น ผมขึ้น
อะไร
โอ้
ไม่ใช่พลพลแล้ว
ที่เป็นประเทศเขมร
ควยโหดพอแล้วมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไหนไอ้กัมพูเชีย อยู่ไหน
ไอ้แกมบูเจีย
ไอ้กัมพูเชีย
กัมพูเจีย ไอ้ควายเอ้ย
โอ้ยไอ้ควายเอ้ย
โคตรควาย โคตรขี้หมาเลยยิงเมื่อกี้
บูม
ไปเลยที่ มีลูกพลพศที่62มีลูกพลพศ
ผมขอโทษพี่
อือ
เฮ้ย
ถ้ามึงมาตอนเนี้ย
ตาย
กูพูดจริงนะเว้ยถ้ามึงมาตอนเนี้ยมึงจะเห็น BTR 80เว้ยกำลังตะแคงข้างอยู่เว้ย
แนว
ไอการพวกกูคือกัมพูเชีย รถกัมพูเชียเว้ย
คุณมากที่มาส่ง
คำ
เขมรรถ
และที่ช่วยเหลือ
คำแม่รถคำแม่รถ
เขาแม่รถไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมรถกัมพูเจีย
เกมมูเจียบะเอ้ย
คำแม่รถ
มีรูปพอพดอยู่นะเว้ย
ควยโหดไหมเหรอ ดูควยโหดอยู่
ไป
โอ้โหทำหด
อิสมาอิสบะบอม อัสบะบอมบัส
โอเคตอนนี้กูเห็นพวกมันละ
เอ เอ เอ้ย เอ้ย
เออไอเดฟมึงรู้เลยนะกูอัดคลิปอยู่
เรียบร้อยไอ้กัมพูเชีย
ไอ้แกมบูเจียเอ้ย
ไอ้กัมพูเจีย กัมพูเจียว
ไอ้เหี้ยตัวเป็นคุณเขมร
กำก็เจียวพอละ
ไอ้บักแกมบูเจีย
มันหายไปไหนวะแม่งซิ่งรถอย่างเร็วเลย
เฮ้ยมันทำอะไรวะเพื่อน
สิ่ง โคสิก
โอ้โห โอ้ยแต่มึงยิงกูไม่เข้า เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เฮ้ยผมขอโทษพี่ ผมขอโทษพี่
ไม่อยู่กันตั้งนานแล้ว
อือ
กูยิงลงพื้นไอ้สัตว์เอ้ย
ถ้าเองอยู่กับพวกเราเองจะได้
อย่าพี่ผมขอโทษ
ถ้าเองอยู่กับพวกเราเองจะได้อิสรภาพเว้ย
เฮ้ยโอเคกูแปลพักกูแปลพัก
จริงเหรอจริงเหรอ
อือ
กูแปลพักกูแปลพัก
เฮ้ยมีคนแปรพักมันหักหลังเรา ไอเนมมันหักหลังเราเนม
มันหักหลัง
ไอ้เนมมันหักหลังแล้วเนม
แปรพักแปรพักแปรพัก
จัดการมันเลยเนม
เปิดใช้ที่90เปิดใช้ที่90
โอ้ย หัวใจ
พ่อมึงก่อนพ่อมึงก่อน
90
ไอ้พารุย้ายกลับไป ทีมเดิมไป
ไปย้ายกลับย้ายกลับย้ายกลับ พ่อไงเหี้ยเอาดีเข้าดีฝ่าพ่อมึงอะ
ช่วยตะลุยคุณขเมเอ้ย
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เนมมันหักหลังเราเนม เฮ้ยเนมกูขอแต้ม1,000ดิกูขอแต้ม1,000
ช่วยมึงไม่ได้หรอกไอ้จวยตะลุยกุนขแม
ไอ้นี่มึงเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ดำไดดำ
มึงกระบวยบวย
ดกดำไดอ่ะ
อะไรมึงไอ้เหี้ยแล้วก็ตีเย็ดปากแม่งเลยสัตว์
มึงกระมวยคุณเขมรพ่อมึงไง
ไอ้พวกแก
เดี๋ยวมึงเจอเวียดโกงกูไอ้ห่าเดี๋ยวมึงเจอเวียดโกงกู
มึงพูดภาษาเขมรใส่กูหาพ่อมึงอะ
<laughs>
จะรั่วว่ะวันเนี้ย
มึงกระมวย มันแปลว่าเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยทำไมรถถังเป็นอย่างนี้วะ
ไอ้ทำไมรถถังกูคว่ำ
ดอยเนี่ยมึงทำหาแล้วของมึงอ่ะ
ไอ้เนี่ย
รถถังคว่ำหมดเลย
รถถังคว่ำ มงกระรวยไอ้เนมบอก กูเผลอไปทำมงกระรวยคุยคุณกับ มงกระตวยมวยคุณกับแม่
ดูดิว่ารถกูลายอะไรอ่ะมึงดูข้างรถกูดิไอ้สัตว์ ข้างรถกู ข้างรถ
ไปบักไอ้พวกเวียดโกงกูไปแล้ว กูนี่แหละ
เวียดโกงพ่อกูอ่ะ
เปิดใช้ ที่ 90 พ่อมึง
กูนี่แหละ
เวียดโกงแม่มึง
ตาย
กูนี่แหละที่
เนี่ยไอ้เหี้ยกลัวกัมพูเชียไอ้สัตว์
นายชอยมองเปรี้ย
มกระรวยป่วยแก
โคซิง
กูเนี่ย กระตัว
โคซิงโคซิงโคแซ
มกระรวงปูง
แล้วก็มาจัดเป็นสายอย่างแพ้
มึงโดนกูยิงตายแน่
เออเธอก็บอกอย่างนี้คือไม่มีเจตนาหรอ อ้าวทำไมกูไม่ใช่คิวแมนวะเฮ้ยกูเป็นคิวแมนไม่ใช่
ไอ้เนี่ยไม่ได้รถไอ้เนี่ยไม่ได้
เฮ้ยช่างแม่งกูเก็บรถถังไว้แล้วกัน เฮ้ยไม่เอาดีกว่ากูเป็นคิวแมนนี่แหละ
กัมพูเชียโลไอ้เหี้ย
โอ้ย
กู
คาแม
ต้ามันไปนู่น
มาแล้ว
โรส
แล้ว
ไอ้พวกมักกันจงออกไป
ลอยมองเปรี้ยพรุ่งนี้มาแล้ว
ไอ้เหี้ยใส่หมดเปียไอ้สัตว์
ไอ้แม็กฝรั่งเศสมึงจะไปไหน
ใส่หมวกเปรียบร้อง
มึงตายแน่ เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไอ้คนที่ใส่แว่นน่ะมึงออกไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้คนที่ใส่แว่นนะ
ไอ้หมดไอ้เหี้ย
มึงอย่าใส่แว่นที่กัมพูชาไอ้เหี้ย
ตายแน่ไอ้เอแม็ก
มึง
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้กระสุนประเภทเหี้ยนี่คืออะไรวะ
บูบูบู
ใครมันเอาใครมันสแปมใส่กูตาย
มึ
ไงกูรู้
เฮ้ยทำไมกูเลี้ยวไม่ได้
ไอ้พวกเหี้ย กูเลี้ยวไม่ได้
ไอ้รถถังเหี้ยนี่แม่งเลี้ยวไม่ได้ยื
เข้าเกียร์หนึ่งก่อนเว้ยฟาลุกแล้วมึงจะเลี้ยวได้เว้ย
หัวร้อนคนหัวร้อนมีคนหัวร้อน ทำไงดีมีคนหัวร้อน
กูเข้าเกียร์หนึ่งโอเคได้แล้ว
บึ้ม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 
เฮ้ย
ไปเราไปเป็นเวียด
คือใครวะ
เฮ้ยมันอยู่หน้าฐานกันเลยนั่นน่ะ ยิงแม่งเลยนะ
จากในฐานไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ระวัง
คุณโต้เราล่าถอยล่าถอยล่าถอยไปจุดนารวมครับล่าถอยไปจุดนารวม
ไม่เป็นไรเราจะสู้จนตายเว้ย
แคมกลับมาแล้ว
คุณฉลามรออยู่แถวนั้นก่อนหาที่สูงรอเลย
คุณจะเห็นด้วยว่า
ก็ กำลังประจำตำแหน่งขอเวลาสักครู่ใช้เวลาครับนานแป๊บนึง
ไอเดมันไปหาแล้ว
มึงยิงเพื่อนกูกูจะยิงมึง
เฮ้ยฝั่งอเมริกาอย่าเพิ่งพูดอะไรนะเว้ย
กูมีอะไรจะฝาก
อเมริกาอย่าพูดอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกูแพ้ช่วยตะลุยเอ้ย
เฮ้ยมันเกิด
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ยิงไอ้แม็ก ยิงไอ้แม็กไอ้แม็กไปยิง
ไอ้ฟารุกฟารุก มึงเขียนสัปดาห์ใต้ด้วยว่า เรื่องมันเกิดว่าคุณคแม เรื่องมันเกิด
IS7 ก่อน
ขึ้นคุณคแม
แล้วกูไอ้สัตว์ หัวร้อนแล้วกูเดือดแล้ว
ไอ้กระ
มึงกระรวย
กรุยเจอ
ตอนนี้กูมีเทคโนโลยีที่ โหดกว่าพวกมึงแล้วกูจะเสกเอบามาได้แล้วเว้ย
พ่อ
เพราะตอนนี้พอกูพอแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ไอ้ตะลุยไอ้พวกตะลุยเอ้ย
เออพวกตะนุยหำหมดเอ้ย
ไอ้เหี้ย เอบอมเลยเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูอย่าเดี๋ยวมึงเจอที90กู ตาต่อไปเล่นดีๆเลยไอ้ห่า
เออกูพูดจริง
โอ้ยเหี้ยกูเหี้ยไอ้สัตว์
เล่น Skibidi Toilet ก็ Skibidi Toilet เฮ้ย
ยาก็ตก
ตาบอด อะไรวะเนี่ย
มันเอาอะไรมาว่าไอเอส7มา
เอ้ยอะไรเนี่ยกินหมูไม่เคยขาดละหมาดไม่เคยมา
หรือกูเชียร์ทีมอินเตอร์มิลาน
โอ้ยมิด
ตั้งตรงเลย มันเคยเน่าดัง
โรซ่าคอยดูฝั่งนี้ให้ที โรซ่าฮัลโหล
ตรงไหน
โรซ่าดูฝั่งนี้ให้ทีฝั่งเนี้ยดูให้ที มาหรอ
ก็เบิกเหรอ
มา
กดไม่
หยุดแล้ว
โอ้
ดูฝั่งนู้นให้ทีเลย
ใช่
เผื่อมา
ตุ้ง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 
อะไรมึงรถถังขี้กากมึงอ่ะกลับบ้านมึงไป
เอือก
ไอ้
ถ้ามึงเห็นฐานกูมึงจะบอกว่านี่คือเหี้ย มันคือฐานที่เหี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
คุณฉลามสตาร์ทรถนะ
เซอร์
ครับ
นะ
ทำไมมี Smurf Cat ใน M163 อ่ะ
ไอ้
ไอ้นั่นรอซ่า
ไอ้กูเป็น
คุณฉลามถอยหน่อย
ได้
สตาร์ทรถแล้วถอยที
ได้ได้ได้
เราฐานเราอยู่ตรงไหนวะนี่ ชึบ
ถอยไปอีก
งั้นเราไปตรงนี้ละกัน
เรียบร้อย
มาเฮียกูใช้ M113 ของประเทศกัมพูเจียก็ได้
ขอขอดีแคลหน่อย
แม่งยิงลังกระสุนกู
ขอดีแคลกัมพูเจียหน่อย
ถ้ามันยิงลังกระสุนกูกูไม่มีกระสุนแล้ว
ทิ้งเลย ยิงเลย
อย่างนี้ต้องไปส่ง
ไม่เป็นไรละรถแม่งอักเสบละปล่อยมัน
เอาตกไปแม่น้
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร ตรงนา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 แม่ง
หมายความว่าไงตรงนา
ตรงนาไอ้ปลาลูกแม่งอันนี้มาแน่เลยไอ้เหี้ย
หมายความว่าไงตรงนา
ตรงนามีผลล่มโดดลงมาเว้ย
อ๋อโอเค
ำเอา
แป๊บหนึ่ง
ไปกันได้แล้วพอโพส
โอ๊ย
ไอ้แกมบูเจีย
ดีขนาดเลยมึงยิงโอ้ย
รถใครนะ
โอ้ย
ลอซ่าเห็นรถคันนั้นไหมของใครโอเคไปแล้ว
มึงขอร้องกูเดี๋ยวนี้กูจะเสกเอบัมมาแล้ว
โอ้ยนี่ไง
มาประเทศกัมพูเชียไอสัตว์
จากตอนแรกไม่กำลังทำนารวมกันอยู่
มึงโดนเทคโนโลยีมึงโดนเซอร์ไบเหยียบนาแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงกูบนภูเขาอ่ะ
ดึงทำไม
ผมอยากฝึกด้วยครับ
น้องเดินมาเองดิเขากำลังฝึกกันเลย
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะผมไอ้นี่ผม
อยู่ลานในน้องลานในลานใน
ไอ้ลานฝึกประชาชนนะพี่